บิสมิลลาห์ ALHAMDULILLAH พี่น้องทุกท่านนะครับ เรื่องของการทำความดีเรารู้อยู่แล้วนะครับเรารู้จักอันดับแรกเรารู้จักว่าสวรรค์นั้นมันดียังไง รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามาลาไอนุนรออัตวะลาอุซุนุนซะมิอัตนะครับตา ไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ยินในความสวยงามของสวรรค์สวรรค์นั้นมันจะดีกว่าโลกนี้เป็นร้อยเท่า นะครับเรารู้คุณค่าเรารู้ความสวยงามของสวรรค์ แล้วก็สวรรค์นี้จะมีแต่ความสุขเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งที่เรารู้ แต่ทำไมเราไม่ทำอามันหรือว่าคุณงามความดีที่จะไปสู่สวรรค์กัน เพราะอะไรครับเพราะท่านรอซูลบอกว่าฮุญบะติลญันนะบิลมาการิ ม่านแห่งความลำบากลำบนเนี่ยมันจะถูกบังเอาไว้บังสวรรค์เอาไว้ ปิดกั้นสวรรค์อะไรอะไรมันก็ลำบากอะไรมันก็ยากไปหมดนะครับการที่จะได้เข้าสวรรค์ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เราเนี่ย ไม่อยากจะทำสิ่งเหล่านั้นคือเหมือนกับไม่อยากจะเข้าสวรรค์ นะครับ เช่นการละหมาดเป็นต้นต้องทำทุกวันเลยนะทำทุกวันทำละหมาดทุกวันวันละ5เวลาต้องอาบน้ำละหมาดต้องนู่นนี่นั่นนะมันก็ลำบากก็เลยว่า ทำให้เรา ชอบที่จะทิ้งละหมาดนี่ก็คือประการที่หนึ่ง การถือศีลอดก็ลำบากนะต้องอดตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเย็นเขากินกันเราไม่ได้กินนะเขาเล่นกันเราก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ไปเที่ยวอันนี้ก็เป็นลำบาก นะครับเรื่องของศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องยากหมดจะไปทำฮัจญ์ก็ต้องเสียเงินเสียทองนู่นนี่นั่นมากมาย แล้วไหนจะต้องบริจาคซะกาตมีเงินอีกมีเงินเก็บไว้ก็ต้องจ่ายซะกาตออกไปอีกนะแทน ถ้าคนมีเงินเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็จะรู้สึกว่าบางทีออกซะกาตนี่ 4-5 แสนหรือล้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเสียดายอันนี้ก็เป็นนับสู่ที่มันยากมันลำบากในการที่จะได้ทำสิ่งที่ดีๆเพราะฉะนั้นสวรรค์เนี่ยนะครับสวยงามแต่ นะครับเราจะเข้าสวรรค์เนี่ยมันยากตรงที่ว่า นะครับมองดูมันจะขัดกับนัฟสูของเรานะเขาเรียกว่าขัดกับนัฟสูขัดกับอารมณ์ของเราเพราะฉะนั้นเราต้องมองให้ทะลุไปถึงสวรรค์ให้ได้แล้วเราก็พร้อมที่จะเสียสละไปในหนทางของอัลลอฮ์ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้แล้วเราก็จะได้มีโอกาส นะครับได้เข้าไปพบกับความสุขในสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮ์ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้พวกเรานั้นได้เป็นชาวสวรรค์กันทุกคนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์